ความเคลื่อนไหว โพสต์สิ่งนี้ถึงวิว ส่องแม็ควีรคณิตโพสต์ถึงวิวแบบนี้หลังดราม่าโดนขุดคลิปเก่า หลังจากที่พระเอกหนุ่มแม็ควีรคณิตค่ะโดนชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์ ถึงพฤติกรรมของพระเอกหนุ่ม หลังได้เห็นคลิปที่มีการแชร์กันใน X ซึ่งเป็นคลิปสัมภาษณ์เบื้องหลังละครเรื่องมักกะลีที่รัก ที่ออกอากาศทางช่อง 3 เมื่อปี 2565 แต่คลิปเบื้องหลังดังกล่าวค่ะถูกเอามาแชร์ซ้ำ โดยตั้งเป้าพูดถึงพฤติกรรมของพระเอกหนุ่มที่ทำต่อหลิงหลิงสิริลักษณ์ แม้ในโลกโซเชียลประเด็นเรื่องพฤติกรรมของแม็กจะถูกพูดถึงอยู่ไม่น้อย แต่งานนี้ค่ะพระเอกหนุ่มก็เมินดราม่าไม่ออกมาตอบโต้ หรือชี้แจงจนถึงเรื่องนี้อย่างใด แต่กลับสาดความหวานกับแฟนสาวอย่างวิววรรณรทผ่านทาง IG Story แบบรัวๆเลยทีเดียว โดยได้มีการโพสต์สตอรี่ IG ค่ะถึงสาววิววรรณรทพร้อมกับแท็กไปหา เรียกได้ว่าคลั่งรักมากๆเลยทีเดียวละค่ะ